วันนี้เลิกดีอ้อมมีส่งมอบรถให้ลูกค้านะคะ อยู่ที่หล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ใช้ระยะเวลา 140 กว่ากิโลนะคะ ฟรีค่าดำเนินการกันไปเลย ลูกค้าไม่เคยเห็นรถมาก่อนนะคะ ลูกค้ามีประวัติเครดิตเลยจัดได้เต็ม เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันว่าลูกค้าได้โปรอะไรบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ลูกค้าได้เห็นรถแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อสวยค่ะ
สวยใช่ไหม
สวยเกินคาดเลยเพราะว่าเราก็ไม่ได้ไปดูรถตัวจริงอยู่แล้วเห็นแค่ในเพจนะคะเห็นแค่
ใช่ลูกค้าติดต่อทางช่องทางเพจเนาะ
ใช่ค่ะดูจากเพจเลย
อ๋อรู้ผลเร็วไหมคะลูกค้า
ก็ภายใน2 ชั่วโมงอะค่ะ
ภายใน2 ชั่วโมงแล้วรถคันนี้คือลูกค้าใช้เงินออกรถไหมคะ
<laughs> ไวมาก ไม่ค่ะฟรีดาวน์
ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ เนื่องจากลูกค้ามีประวัติเครดิตอยู่แล้วนะคะและอีกอย่างหนึ่งลูกค้าได้รับโปรโมชั่นจริงไหม
ใช่ค่ะ ได้รับโปรโมชั่นอะไรนะคะ5,000 บาท
5,000 บาทใช่ไหมคะซื้อประกันรถยนต์เนาะอันนี้ก็เป็นส่วนของแถมไปนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วการบริการเป็นยังไงบ้างคะลูกค้าคะ
ประทับใจอะค่ะคือว่าอธิบายดีมากให้คำปรึกษาดีถ่ายรูปรถส่งอะไรทุกอย่างอะค่ะคือว่า
อ๋อ ค่ะ อ๋อคือเราอธิบายให้ลูกค้าได้
ใช่ค่ะไม่ต้องไปดูรถเองเลย
โอ้ค่ะ ลูกค้าก็ happy ใช่ไหมคะถึงตัดสินใจซื้อรถกับเราใช่ไหมคะฝากหน่อยค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ฝากแฟนเพจเนี่ยค่ะ ลูกค้า
อ่าก็คิดว่าน่าจะมีคนคิดเหมือนเราหลายคนนะคะ คือเข้าไปติดตามแค่เพจก็น่าจะหลงรักเลย
ค่ะ
<laughs> คือเห็นตัวรถก็ได้เลยค่ะเพราะว่าไม่ต้องไปเองเลยมีบริการส่งด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะก็ อ๋อ ค่ะ
สนใจก็ทักหาเพจได้เลยนะคะ
ได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ